สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักวัตถุดิบต่างๆของส้มตำที่ทำให้อาหารรสแซ่บนี้มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพค่ะ 1. มะละกอ อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 B5 วิตามิน C วิตามิน E กรดโฟลิก โพแทสเซียม แมกนีเซียม มีสารแคโรทีนอยด์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย บำรุงหัวใจ บำรุงสุขภาพผิว ช่วยชะลอความเหี่ยวย่น ชะลอตีนกา ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว มีสารไลโคปีน ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยบำรุงสุขภาพต่อมลูกหมากในเพศชาย มีสารช่วยย่อย ชื่อสารปาเปน และสารไคโมปาเปน ซึ่งช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อย ตั้งแต่กระเพาะอาหารจนถึงลำไส้ ช่วยรักษาแผลเป็นได้ ช่วยรักษารอยสิว ลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกาย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ยางมะละกอนะคะยังช่วยฆ่าเชื้อราในบริเวณผิว ช่วยขับพยาธิ ขับน้ำดี น้ำเหลืองเสีย แก้บิด ช่วยบำรุงความจำ บำรุงสมอง เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยเรื่องการขับถ่าย บำรุงน้ำนม เพิ่มน้ำนมในสตรีคลอดบุตรค่ะ และยังทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงด้วยค่ะ 2. พริก มีวิตามินซีเยอะมากเลยค่ะ และยังมีวิตามิน A วิตามิน B B6 วิตามิน K โพแทสเซียม ทองแดง มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตา บำรุงจอประสาทตา สารแคปไซซีนที่ทำให้รู้สึกเผ็ดร้อน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นแผลในกระเพาะอาหาร และร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ซึ่งจะช่วยลดความเจ็บปวดในความรู้สึกได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้สารแคปไซซีนในพริกยังช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยลดความหิว ลดระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มการเผาผลาญพลังงาน กระตุ้นการเผาผลาญไขมันในเซลล์ไขมันสีน้ำตาล ในพริกแห้งนะคะจะมีสารแคปไซซีนมากกว่าพริกสดค่ะ 3. มะเขือเทศ มีสารไลโคปีนเยอะมากค่ะ ช่วยบำรุงต่อมลูกหมากในเพศชาย บำรุงผิวพรรณ ช่วยระบาย บำรุงหัวใจ ป้องกันมะเร็งค่ะ 4. มะกอกป่า แก้โรคธาตุพิการ บำรุงน้ำดี แก้บิด แก้โรคเลือดออกตามไรฟัน ชุ่มคอ แก้กระหายน้ำค่ะ 5. กระเทียม ขับลมในลำไส้ แก้ไอ ขับเสมหะ ช่วยย่อย แก้โรคผิวหนัง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา แบคทีเรีย และไวรัสต่างๆ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ป้องกันมะเร็ง เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย 6. มะนาว ช่วยขับลม ขับเสมหะ แก้ไอ ฟอกเลือด แก้เลือดออกตามไรฟัน เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย 7. ถั่วฝักยาว มีวิตามินแร่ธาตุมากมาย ช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้เป็นอย่างดี มีกากใยอาหารที่สามารถละลายน้ำได้เป็นอย่างดี ช่วยบำรุงตับ ไต ม้าม แก้ร้อนใน ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย 8. น้ำปลาร้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่บำรุงลำไส้และร่างกาย มีแคลเซียม มีโอเมก้า3 แต่ต้องทำให้สุกและสะอาดนะคะ 9. น้ำตาลปี๊บ มีวิตามิน แร่ธาตุและสารอาหารมากมายที่ร่างกายเราต้องการจากธรรมชาติค่ะ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก 10. น้ำปลาแท้ที่หมักจากปลาสดกับเกลือนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนและกรดอะมิโนชั้นเลิศจากธรรมชาติค่ะ และยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการด้วยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ในน้ำปลาและน้ำปลาร้า มีโซเดียมค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นอย่าใส่เยอะนะคะ อะไรก็ตามที่มากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปรับประทานส้มตำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ